งานฉลองสัมพุทธชยันตี 2,600 ปี สดุดีพระคุณสุดยิ่งใหญ่ อโศกรำลึกครั้งที่ 31 วันที่ 2 ถึง 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2555 ณ ลานพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 กรุงเทพมหานคร
เจริญธรรมค่ะคุณผู้ชมคะ การที่มีคนจำนวนมากมารวมตัวกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้าแห่งนี้ เพื่อที่จะร่วมงานฉลองสัมพุทธชยันตี 2,600 ปีอโศกรำลึกครั้งที่ 31 ปัญหาอย่างหนึ่งที่เจออย่างแน่นอนนั่นก็คือเรื่องห้องน้ำห้องส้วม ซึ่งไม่มีความสะดวกสบายเหมือนกับการที่เราอยู่ที่บ้านแต่อย่างใดค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะไปติดตามดูเบื้องหลังคนทำทางกับการทำห้องน้ำของทีมงานกองทัพธรรม
ก็ผมจะแบบให้ท่านนิมนต์ท่านให้เล่าเกี่ยวกับการสร้างห้องน้ำ
อ๋อเรื่องสร้างห้องน้ำใช่ไหม ห้องน้ำก็คือเรามีการชุมนุมทุกครั้งเนี่ย ปัจจัยพื้นฐานของมนุษย์ก็คือการกิน แล้วก็การขับถ่ายนะ ปรากฏว่าพวกเราเนี่ยคนเยอะใช่ไหมกองทัพธรรมอย่างนี้ก็มากันไม่ใช่น้อยแล้วแล้วยังมีพวก ประชาชนที่เขาสนใจเขาเรื่องบ้านเรื่องเมืองเนี่ยเขาก็มากันเยอะ ทางกรรมการกองทัพธรรมก็มาปรึกษาว่าตอนนี้รถส้วมกทมนี่มีอยู่คันเดียว ก็เลย ประชุมกันว่าอย่างนั้นต้องเร่งรีบหน่อยนะในการต้องเตรียม เรื่องสุขาเพื่อรองรับคนของเราและแม้แต่ ประชาชนที่มาร่วมในการชุมนุม ในครั้งนี้
ปักหลักพักค้าง
ปักหลักพักค้างด้วยใช่
ท่านครับตรงนี้สร้างเพิ่มกี่ห้องฮะ
ตอนนี้ฝ่ายหญิงนี่10ห้องฝ่ายชายด้านหลังนั้น8ห้องนี่เป็นการเริ่มต้นก่อน ถ้ามันคนมากกว่านี้แล้วไม่พอเรียนก็จะเพิ่มไปทั้งหมด อีกอย่างละเป็น20หญิง20ชาย20คน
มีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรเพียงแต่ว่า ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จคิดว่าจะเสร็จวันนี้นะเปิดใช้งานได้เลย
สร้างกี่วันครับเนี่ย
เริ่มสร้างมาตั้งแต่เมื่อวานซืนเมื่อวานแล้วก็วันนี้ ทุกอย่างมันก็ติดขัดในเรื่องการจัดซื้อวัสดุสิ่งของบ้าง แต่ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะแก้ปัญหาไปวันต่อวันไป
สุดท้ายครับกราบนิมนต์ท่านพูดถึงญาติโยมที่ดูทีวีอยู่นะครับแล้วก็จะ
สำหรับผู้ที่มาร่วมชุมนุมแล้วหรือผู้ยังไม่มาที่อาจจะมาเนี่ย ขอให้สบายใจได้ว่าเรามีห้องน้ำส้วมพอสำหรับทุกคน นะจะมาอาบน้ำเข้าห้องน้ำซักผ้าหรือแม้แต่การมีที่พักค้าง ขอให้เตรียมเครื่องนอนมาให้พร้อมกันแล้วกันนะ
ท่านอยากจะพูดอะไรที่ผมไม่ได้ถามไหมครับ
ก็ ประเทศไทยตอนนี้นะเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงมาก นะถ้าคนไทยเราไม่ตื่นตัวที่ออกมา ถามหาความถูกต้อง ให้กับสังคมไทยนะ ว่าความถูกต้องคืออะไรเนี่ย เราปล่อยประเทศชาติ ขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ นักการเมืองที่เป็นอย่างนี้นะ เราไว้ท่านเข้าใจกันแล้วกันว่าเป็นอย่างนี้คืออย่างไรทุกคนทราบดีอยู่แก่ใจอยู่แล้ว เพราะนั้นถ้าพวกเราไม่ออกมาช่วยกัน ใช้สิทธิการเป็นประชาชนเพื่อแสดงความคิดเห็น เพื่อที่จะทวงถามความถูกต้องจากรัฐบาล หรือออกมาคัดค้านความไม่ถูกต้องกับรัฐบาลเนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่ของประชาชนคนไทยต้องช่วยกัน ก็หวังว่าเราคงจะออกมากันเยอะๆมาช่วยกัน ถามหาความถูกต้อง
มาทำเพื่อ ให้พี่น้องพวกเรากันเองนี่แหละพวก หลักๆเราจะ ให้พวกเรากันเองแล้วก็ ประชาชนทั่วไปพี่น้องทั่วไปเขาได้มาใช้ เพราะจะใช้ทางของ ห้อง สุขาเคลื่อนที่ของกทมเองเนี่ย มันก็ หลายเรื่องหลายอย่างมันติดขัด
น้อย
หนึ่งมีน้อยแล้วก็การอำนวยความสะดวกอะไรของเขาก็ มันเป็นขั้นตอนของทางราชการเขาอ่ะมันลำบากเนาะ งานทำส้วมนี่ก็จะมีเด็กนักเรียนของสันติอโศกนะครับนักเรียนสันติอโศกมาช่วยนะครับ ก็มีท่านสมณะที่ปรึกษาท่านวิน ท่านทองแท้วินยไทย นักเรียนที่รับผิดชอบดูแลนะครับมี34คน เด็กสันติอโศกนี่ต้องบอกก่อนว่าที่ทำ30กว่าคนนี่มีม.1 ม.2 ม.3 คือเราก็ต้องฝึกเขาแล้วก็ต้องสอนเขาเรื่องนี้ให้ขนขวายให้กระตือรือร้นในการทำงานตรงนี้แหละเด็กๆมันเป็นงานฝึกของเขาด้วยเป็นภารกิจที่ต้องฝึก ภารกิจนี้เขาจะได้เรียนรู้
เป็นภารกิจพิเศษปะ
ภารกิจพิเศษที่เขาต้องรู้ว่า ทำแบบนี้ แล้วได้ประโยชน์อะไร
เขาเข้าใจไหมว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ต้องอธิบายเขา
ก็ต้องอธิบายก่อนคืออธิบายก่อนว่าเราทำไปเพื่ออะไร แล้วก็ต้องบอกเขาคือมันเป็นทุกอย่างมันเป็นการเรียนรู้ของเขาหมดคือวิชาเรียนของเขา เรา ข้างนอกอาจจะใช้ว่าบูรณาการแต่ตรงนี้มันคือ
ภาคปฏิบัติจริง
วิชาเรียนชีวิตจริง
แล้วเนี้ยจะมาถามว่าการปฏิบัติธรรมกับการสร้างห้องน้ำสร้างส้วมเนี่ย ยังไง
คือมันก็ได้ปลงอสุภะเนาะไอ้ตรงนี้คือเรื่องความรังเกียจนั่นแหละเป็นหลักใจความสำคัญเลยแล้วเราต้องรับผิดชอบดูดซ่วมด้วยอย่างเงี้ย ตัวรังเกียจมันก็ยังล้างออกไม่หมดนะถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยผมเนี่ย เมื่อวานนี้ ดูดรอบแรกผมยังรู้สึกโอ้โห มันเหมือนจะไม่มีแต่มันก็มีนะคือแบบมันก็ยังขึ้นเฮ้ยไอ้นี่มัน เหลืองเหม็นเลยอะไรเงี้ยเรา เฮ้ยแต่ว่าไม่ใช่ เราก็พยายามคิดว่านี่แหละความไม่สวยไม่งามเป็นมูลเป็นมูดเป็นอะไรพวกเนี้ยตามเราก็เอาเรื่องตามพระสูตรมาปรับ มาพิจารณานะว่าเอ๊ะมันก็ให้เห็นเป็นตามนั้น เราก็เลยวางได้ก็วางได้มันใช่มันเป็นของไม่สะอาดของสกปรกอะไรเงี้ย
คือการปฏิบัติธรรมของชาวอโศกคือการทำงานไปด้วยไม่ใช่ว่านั่งหลับตา
ใช่ใช่ต้องทำงานคืองานก็คือการปฏิบัติธรรม
เจริญนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงรัตยากรขันธนเดชชื่อแนนค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุทธิวงศ์อามาตย์ชื่อกิ๊กค่ะ
ก็การมาทำห้องน้ำของหนูนะคะ มันสามารถช่วยคนได้อีกหลายคนค่ะสำหรับพันธมิตรที่มาชุมนุมค่ะ แล้วก็ ประหยัดเงินด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับความคิดหนูนะคะ ก็หนูคิดว่าการที่เราได้มาช่วยคนอื่นมันก็เป็นบุญอย่างหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นการลดกิเลสของเราด้วยค่ะ หนูปกติหนูก็ไม่ค่อยชอบทำงานตากแดดค่ะ แต่ว่าก็แบบ ฝืนค่ะ ฝืนกิเลสที่ต้องมาทำเพื่อพันธมิตรที่มาร่วมกันชุมนุมค่ะ
กับงานฉลองสัมพุทธชยันตี 2,600 ปีเนี่ยหนูได้ปฏิบัติอะไรเข้มข้นกับงานนี้มั้ง
นั่นเอาก่อนเลย
ได้ฝึกอะไรมั้งเอ่ยได้ตั้งตบะอะไรไหม
หนูได้ตั้งตบะไว้ว่าจะไม่กินของทอดค่ะ
ไม่ได้ตั้งตบะค่ะ แต่ก็พยายามที่จะทำงานที่อามอบหมายให้ทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ แล้วก็พยายามดูแลน้องให้ได้ค่ะ
สุดท้ายที่อาไม่ได้ถามแล้วหนูอยากจะพูดเองกับท่านผู้ชมทีวีหรือว่าทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook อยู่ อยากจะบอกว่า
หนูอยากจะบอกว่าให้ทุกคนช่วยกันมาชุมนุมเพื่อยกเลิกกฎหมายพรบปรองดองค่ะ
ค่ะหนูก็อยากจะบอกว่าการที่เราทำความดี เราก็ไม่ต้องแคร์คนอื่นค่ะ เพราะว่าเราทำด้วยความเต็มใจของเราอย่างเช่น เรามาชุมนุมเนี่ยค่ะ ก็เป็นความดีสิ่งหนึ่ง เพราะว่าเราได้มาช่วยชาติช่วยประเทศไทยค่ะ
อยากจะพูดอะไรฝากเพื่อนด้วย แทนเพื่อนหน่อยสิเพื่อนก็ทำงานกันหลายคนเลย
ค่ะ แล้วก็ยังมีเพื่อนๆที่ยังช่วยทำงานนะคะ ก็เป็น อะไรที่ดีมากเป็นกระบวนการกลุ่มที่ช่วยกันมีพลังทำให้ห้องน้ำเสร็จค่ะ
การทำห้องน้ำเพิ่มในวันนี้นะคะ เรายังไม่สามารถที่จะบอกกับคุณผู้ชมได้ว่า เป็นสัญญาณที่จะมีการปักหลักการชุมนุมในระยะต่อไปให้ยาวขึ้นหรือไม่อย่างไร แต่ที่แน่ ๆ ก็คือการสร้างห้องน้ำเพิ่มในวันนี้ทำให้ผู้ที่มาร่วมงานฉลองสัมพุทธชยันตี 2,600 ปีอโศกรำลึกครั้งที่ 31 จะได้ใช้ห้องน้ำห้องส้วมนี้ในการปรับทุกข์กันค่ะ งานนี้ก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านร่วมอนุโมทนาบุญกับทีมทำทางที่ทำห้องน้ำริมทางด้วย เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ